โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ก็ต้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ RRK Channel เอ็กซ์ สอง นะครับ วันนี้ก็พี่แวะมาบอกกิจกรรมของกางเกง เดดไลท์ เสื้อ เดดไลท์ นะครับ หญิงและชายเนาะทุกคนครับ ก็นะครับในคลิปนี้พี่ก็จะจัดกิจกรรมแจกเพชรคนดูนะครับสำหรับใครที่อยากได้นะครับอย่าลืมตามคลิปนี้นะครับคนดูกดไลค์กดแชร์ติดตาม และกดกระดิ่งครับ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ลง Facebook นะครับ แล้วก็คอมเมนต์ ยู ดี เกมไว้ในคลิปนี้เลยครับ ถ้าทุกคนทำตามแล้วเดี๋ยวพี่จะพาทุกคนนะครับไปดูกิจกรรมข้างในนะครับผมไปกันเลยครับ โอเคครับ ก็ตอนนี้นะครับเราก็ได้อยู่ในกิจกรรมเป็นที่เรียบร้อยครับ ก็เป็นกิจกรรมกางเกงเดดไลท์และก็เสื้อเดดไลท์หญิงหญิงและชายนะครับท่านผู้ชมครับ ก็นะครับตอนนี้กางเกงเดดไลท์ก็กลับมาเป็นที่เรียบร้อยครับ ก็หนึ่งปีนะครับก็จะกลับมาหนึ่งครั้งนะครับผมนะท่านผู้ชมครับ ย้ำนะครับว่าหนึ่งปีจะกลับมาหนึ่งครั้งนะครับผมตอนนี้ก็มาในเซตอยู่ที่หนึ่ง ตอนนี้ก็มาในเซตอยู่ที่เก้าสิบเก้า diamond นะครับผมก็คือเก้าร้อยเก้าสิบเก้า diamond นะครับท่านผู้ชมครับเนาะนะครับอันนี้จะเป็นอ่าผู้ชายเนาะผู้ชายก็ถ้าเกิดเราซื้อเก้าสิบเก้า diamond นะครับก็จะได้กางเกงขายาวแล้วก็ขาสั้นแล้วก็เสื้อนะครับได้ไปเลย ทั้งหมดอ่า สี่ชิ้นนะครับผมรับไปเลยฟรีๆห้าชิ้นนะครับทุกคนครับเนาะแล้วมาดูทางด้านของผู้หญิงบ้างครับผู้หญิงก็อยู่ที่เก้าร้อยเก้าสิบเก้า diamond เหมือนเดิมนะครับก็จะมีขายาวนะครับและมีกางเกงขาสั้น แล้วก็กระโปรงนะครับแล้วก็รองเท้า แล้วก็เสื้อนะครับเสื้อแขนยาวเสื้อแขนสั้นเนาะ นะครับผมเนาะนะครับโอเคครับสำหรับใครที่อยากได้กางเกงเดดไลท์หรือว่าผู้หญิงหรือผู้ชายก็คอมเมนต์นะครับว่าอยากได้ผู้ชายกดหนึ่งอยากได้ผู้หญิงกดสองพร้อมกับ ยู ไอ ดี เกมนะครับ แล้วพี่ก็จะทำการสุ่มแจกให้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับท่านผู้ชม ก็นะครับฝากกิจกรรมใหม่ด้วยครับก็จะเป็นบัตร Lucky Royal นะครับก็ฝากกิจกรรมนี้ไว้ด้วยนะครับก็กิจกรรมนี้เหลือแค่สิบวันนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีก็รีบสุ่มกันนะครับก็สุ่มกันได้เลยนะครับอยู่ที่หกร้อยเพชรต่อสิบครั้งนะครับท่านผู้ชมนะครับแล้วก็นะครับแล้วก็ฝากกิจกรรมใหม่ด้วยครับจะเป็นสกินปืน เอ็ม สิบสี่ ครับผมที่มาค่อนข้างที่จะสวยนะครับแล้วก็ แล้วก็เท่ด้วยนะครับท่านผู้ชมครับก็กิจกรรมนี้เหลือแค่ยี่สิบสามวันสุดท้ายแล้วนะครับท่านผู้ชมอย่าลืมมาสุ่มกันนะครับข้างในกล่องก็มีประมาณนี้เลยนะครับโอเคเนาะนะครับผม โอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับทุกคน